วันนี้พามาเที่ยวพัทยาที่พักหลักพัน วิวหลักล้าน นอนแช่อ่างอาบน้ำ ชมวิวทะเล หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ฟินมาก จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พามารีวิวที่พักโรงแรมที่พัทยากันนะคะ ที่นี่ก็คือโรงแรม CapeDara พัทยาค่ะ นี่ค่ะ เราก็พักที่ห้องดีลักซ์นะคะ เป็นแบบห้องมุม นี่ ห้องนี้เนี่ยราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ในวันธรรมดานะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือการที่จะมีอ่างอาบน้ำที่เห็นวิวอ่าวพัทยาแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ตรงห้องพักเนี่ยก็มีกระจกที่สามารถมองออกไปได้เลยนะ คือทำให้เรารู้สึกแบบว่าเหมือนได้อยู่บนจุดชมวิวตลอดเวลาเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนั่นเอง ออกมาก็จะเห็นนะคะชายหาดอยู่ด้านล่างนะคะ มองไปได้ไกลเลยนะคะ CapeDara เนี่ยจะอยู่ติดทะเลเลยนะคะ มีทางลงให้เราสามารถไปเดินริมทะเลได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของห้องพักของเรานะคะ ก็คือห้องอาบน้ำนั่นเอง จะมีนะคะอ่างอาบน้ำที่สามารถที่จะนอนแช่ชมวิวอ่าวพัทยาได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สวยงามมากๆเลย ตรงนี้นะคะเป็นจุด shower ก็จะเห็นเป็นกระจกเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่อยากให้ใครเห็นก็สามารถที่จะเลื่อนมู่ลี่ลงมาได้ค่ะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากที่จะมาพักแล้วได้รู้สึกเหมือนกับว่าอาบน้ำอยู่ท่ามกลางทะเลนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ วิวสวยมากจริงๆคุณผู้ชม ตอนนี้เราพาลงมาด้านล่างกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ สระว่ายน้ำจะออกแบบให้เหมือนกับว่าคนที่ลงไปเล่นเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเล่นน้ำทะเลนะคะ เพราะว่ามองออกไปก็จะเห็นทะเลอยู่ด้านหน้านะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่น้ำสีฟ้าเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวเราพาลงไปเดินนะคะ สำรวจทุกมุมเลยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะมาพักผ่อนนะคะ ก็แนะนำมากันวันธรรมดาก็ได้นะคะ ค่าห้องพักก็จะถูกลงนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่จะเดินไปสู่บันไดที่จะลงไปชายหาดนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงแบบว่าเย็นๆแล้วนะคะ พระอาทิตย์จะตกแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดที่จะเดินลงไปนะคะ ก็โดยรอบก็จะมีการตกแต่งด้วยแบบพันไม้ต่างๆนะคะ ดูสวยงาม สามารถถ่ายภาพสวยๆได้ทุกมุมเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กแบบสั้นๆนะคะ ให้เราออกไปยืนถ่ายภาพที่มี background ข้างหลังเนี่ยเป็นทะเลนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาที่ด้านหน้าหาดแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นแบบหาดส่วนตัวนะคะสำหรับลูกค้าของโรงแรมเท่านั้นที่จะมาเดินบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชม พามาชมห้องอาหารเช้ากันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งไฮไลท์ของโรงแรม CapeDara เลยนะคะ เพราะว่าเป็นห้องอาหารที่เห็นวิวทะเลแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสวยงามมากๆค่ะ จะมีในส่วนของที่นั่งทานบริเวณด้านบนแล้วก็ด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาที่นั่งทานด้านนอก จะมองออกไปเห็นทะเลแบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ นี่ สวยงามสดชื่นได้ยินเสียงคลื่นนะคะคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูอาหารกันบ้างนะคะ อาหารที่นี่เนี่ยก็จะเป็นอาหารนานาชาตินะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกฮอทดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ร้อนๆน่าทานมากๆค่ะตรงนี้ก็จะเป็นพวกแฮมชีสแล้วก็สลัดแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นพวกซีเรียลต่างๆที่ทานกับนมนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม ถ้าท่านผู้ชมนะคะมาพัทยาแล้วอยากจะหาที่พักสวยๆ ก็สามารถมาพักกันได้ที่ CapeDara รีสอร์ทพัทยานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ